แต่งตัวน่ารัก
ค่ะ
เห็นไหมอ่ะ ทางเดินมีเยอะแยะเขาพากันมุดไปใหญ่
กินเลย
ฟื้นแล้วทุกคนหลังจากเมื่อวานไปปิคนิคกับเพื่อนที่ทำงานมา <laughs> จะบอกว่า สนุกมากแล้วก็ เมานิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกปวดหัวนิดๆ เพราะว่าน่าจะแอลไม่ถึงนะ <laughs> เดี๋ยว Mesa จะให้ดูภาพย้อนหลังนะว่าเมื่อวานเราทำอะไรมั่ง ไปดูเลย
ไม่มีก็จ่ายเลยเหรอ
วันนี้เรามาปิคนิคกับ
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนที่ทำงาน อากาศร้อนแต่ลมเย็นๆนะ <laughs> ตอนนี้ รู้สึกหนาวแล้วนะ ใช่ดูเพื่อนที่ทำงาน เห็นไหมข้างหลังอ่ะ <laughs>
จ้าเอ๋ คุณไหม
พากันแบกเสบียงเหมือนแบบอพยพอ่ะ คนอพยพอ่ะ
เคยขับไปฝั่งนู้นไหม
เคย ไปมาหมดแล้วแถวนี้ วันนี้ก็เจอคนสวยอีกแล้วนะ
ใครเหรอ
<laughs>
อ๋อ
วันนี้เรามี จะให้ดูว่าในกระเป๋าเรามี ขนมแล้วก็เครื่องดื่มด้วย วันนี้หนูซื้ออันนี้มาด้วย
แซนด์วิช
ไม่ป้าตองกิน
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีแชมเปญด้วย
เหรอ
<laughs> เราไปที่ไหนเราก็จะไปถ่าย vlog ทุกที่นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเต้นกันนะคะ
เพื่อนปั่นจักรยานมาไกลมากจ้ะ บ้านหนูยังใกล้กว่าอีก
เออคนขับมอไซค์เนาะ
ไม่ หนูไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มา
ขับมาอะไร
แฟนมาส่ง
อ๋อเหรอ ตอนแรกแฟนที่ว่าจะมาส่งจะมาไม่ทัน อยู่สวนสัตว์
นั่นแหละ หนูบอกแล้ว
อุ้ยบ้านฉันนี่ สนุกมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังเดินไปที่ไหนนะ เพราะว่า ตรงนี้ไม่เคยเดินไป ส่วนมากจะ ไปแต่ตรงบาร์แล้วก็กลับ
ไปสวน ที่ว่าสวนต้นไม้ใหญ่
อากาศแบบดีมากเลยนะ แดดส่องตาเนี่ย
ที่มันอบอ้าวนะร้อนมาก
ไม่แต่ข้างใน ข้างในบ้านอะอบอ้าว แต่ข้างนอกอะมันมีอากาศถ่ายเทไง หนักนะเนี่ย
ค่ะ
แต่งตัวน่ารัก
ค่ะ
เห็นไหมอ่ะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะ แบบกระโปรงแดงลายด้วยอ่ะ
อืม
เห็นไหมอ่ะ <laughs> สวยค่ะ สวย
กาแฟฉันจะหกแล้ว
เอาเดิน ดูเขาเดินไป
ไม่
พี่มึงกี่เธอ
คืออ้อมก็ได้แต่ว่ามันก็ไกลอยู่
พี่มึงกี่เธอ พี่มึงกี่เธอ
เธอถือกาแฟให้ฉันหน่อยเป็นไร
เอา
ห่วย เอา
เออทางเดินมีเยอะแยะเขาพากันมุดไปเนี่ย จักรยานมันไปได้ไม่ได้ นี่มันเป็นบันไดไป
Mennään tänne päin.
เออ <laughs> อ่ะ เดินลงบันไดไปอีกแล้วเจ็บขาอีกแล้ว นี่แหละ ชีวิต แต่งตัวสวยเพื่อมาเดินป่าครับ <laughs> โอ้ยลื่นเขาน่าจะทำถนนดำไหมอ่ะ <laughs> โอ้เสียงนกร้องดังมาก คือทางตรงนี้ก็มาได้เนี่ยปั่นจักรยานมาได้เนี่ย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
<laughs> โยมิราโลมา
It sound right, boy.
It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Alhaalla Niitä ei ollut missään, kun toi yksi. Ne tuli tuolta.